បានអំពាវនាវឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងបរិស្ថានដឹកនាំមន្ត្រីចុះពិនិត្យផ្ទាល់នៅទីតាំងដែលពួកគាត់បានរកឃើញបទល្មើសកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅក្នុងដែនជម្រកសត្វព្រៃព្រះរកានៅក្នុងខេត្តព្រះវិហារ។
นักเคลื่อนไหวและชุมชน เรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อม นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสถานที่ที่พบการทำลายป่าอย่างผิดกฎหมายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพรีอาโรกาในจังหวัดพระวิหารด้วยตนเอง
ការអំពាវនាវនេះខណៈជនជាតិដើមភាគតិចកួយអះអាងថាការរកឃើញរបស់សកម្មជនលោក ម៉ា ចិត្រាពីបទល្មើសព្រៃឈើគឺជារបាយការណ៍ពិតប្រាកដ។
การอุทธรณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ชาวพื้นเมืองกุยอ้างว่า การค้นพบของนักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอาชญากรรมป่าไม้ เป็นรายงานที่เป็นความจริง